ขณะนี้ยังเป็นขบวนบั้งไฟโบราณจากอำเภอป่าติ้วอยู่นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ขอบคุณแตงโมหวานๆนะคะ แตงไทยแตงโมหวานๆจากอำเภอป่าติ้วนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านนายอำเภอคะ
เอา
เคลื่อนขบวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เอาอย่างแรกมาฝากเนี่ยนะบางอย่าง
อันบางอย่างนะไม่ต้องแซ่บเพราะว่าบางอย่างนะแม่อย่างนี้ ขอบคุณค่ะท่านนายอำเภอคะไม่ต้องรอคำสั่งนะคะพิธีกรเคลื่อนท่านนิดนึงค่ะท่านนายอำเภอป่าติ้วค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะผู้ลางคนท่านประชาสัมพันธ์เพิ่นก็บอกว่าอยากกินบักม่วงป่าติ้วพะนะเฮ็ดจังไดสิได้กินเนาะว่าซั่น สิได้กินบักม่วงป่าติ้วบ่เนาะพะนะเพิ่นว่า อยากหลายหลายบักม่วงป่าติ้วเพิ่นว่าแซ่บคักว่าซั่นค่ะ เยี่ยมสองนะคะ อบตเชียงเพ็งค่ะโอ้โหมาเต็มคันรถวันนี้นะคะเราจะช่วยท่านได้หมดรถค่ะ เราจะช่วยท่านในรถค่ะ ท่านจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะหลังจากขบวนรีวิวของไทยเจริญ จะเป็นขบวนบั้งไฟโบราณจากอำเภอค้อวังอำเภอสุดท้ายของปีนี้ค่ะ นำโดยท่านสืบสายศักดิ์โสภิตนะคะท่านนายอำเภอค้อวังนะคะตอนนี้ยังเป็นขบวนรีวิวของไทยเจริญอยู่นะคะ ยังเป็นของไทยเจริญอยู่
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับอำเภอไทยเจริญอีกครั้งหนึ่งครับ
สุดยอดเลยนะท่านนายอำเภอนะคะยืนเด่นเป็นสง่านำทีมเลยนะคะ อันนี้อันไหนกินได้บ้างเนาะทั้งรถไทยเจริญเนี่ยนะ เป็นตาแสบเลยเหลืองๆสมๆนะแม่
วันนี้เราก็มีศิลปินชื่อดังมาที่งานบุญบั้งไฟของเราด้วยครับ
ท่านดร
ปรบมือดังๆต้อนรับดร.สนกสิงห์มา
ยินดีต้อนรับนะคะท่านดร.สนุกสิงห์มากค่ะ บุตรชายของท่านก็จบจากสามัคคีวัฒนาเทศบาล2ทั้งสองคนนะท่านผอ.ประจักษ์คะ
ตัวจริงเสียงจริงครับพ่อบักเก็ตพ่อบักเก็ต
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ รบกวนเรียกขบวนรีวิวเลยนะคะท่านคะ ท่านนายอำเภอคะเชิญเลยค่ะ เป็นขบวนรำที่สวยงามทีเดียวนะคะไม่แพ้ของอำเภอใดเลยนะคะ ขบวนรีวิวก็ตระการตานะคะมีทั้งขบวนหางแห่ มีทั้งผาแดงนางไอ่นะคะประดับประดาด้วยดอกไม้สวยงามวิถีชีวิตผ้าทอมือหรือเปล่าคะ มีควายด้วยนะมีควายไถนาด้วยมีไม่ควายหรือช้างโอ้ดิฉันตาลายสงสัยจะมีความหิวค่ะถ้ามีอย่างที่ทั้งรถเอามาเด้ออันไหนแซ่บๆที่ทั้งรถเดี๋ยวมาให้พิธีกรนะแม่ ตาลายเห็นช้างเป็นควายแล้วค่ะตาลายตอนนี้คุณแฟน เห็นช้างตัวควายช้างค่ะ เห็นช้างลงให้เดี๋ยวพนาพี่น้อง ความหิวมาป่านนี้ไผ่พระพยาบาลปากคลอง
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอำเภอค้อวังอีกครั้งหนึ่งครั บ วันนี้ท่านนายอำเภอสืบสายศักดิ์โสภิตนำพี่น้องชาวอำเภอค้อวังสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟท่านผู้ชมครับปรบมือดังๆให้กับอำเภอค้อวังครับ วันนี้นอกจากท่านนายอำเภอแล้ว ยังมีท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกพิญโยสุทธิสารครับร่วมขบวนด้วย มีขบวนประชาคมอาเซียนและก็ที่สำคัญเราเห็น รถหอมแดง เกษตรอินทรีย์วิถียโสธรนั้น
หอมแดง
ชื่อเลย
ชอบเลยเดี๋ยวใส่แก้วอ่ะ หอมแดงบอกว่างั้นก็จะใส่แก้วแซ่บเนาะ มันคืออยู่เด้พิธีกรว่านี่อาจารย์รัตติว่าคืออยู่เด้ หอมแดงใส่แก้วกับแซ่บ หอมใส่แก้วแดงกับแซ่บเด้อ ขอบคุณนะคะ
เอาสู้สู้อำเภอค้อวัง
ขอบคุณนะคะ
ท้ายกับด้วย วิทยาลัยชุมชนยโสธร
ขบวนสุดท้ายวิทยาลัยชุมชนยโสธร เคลื่อนตัวมาเลยนะคะเคลื่อนขบวนมาเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับพี่น้องพ่อว่าเอาหอมแดงมาฝากพิธีกร
แต่ว่ามันยังไม่ครบนี้มันเหลืออีกสองอัน
พิธีกรมีสามคน
พิธีกรสามคน
พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้วครับ